สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราอยู่ที่ โรงแร
โรงแรม
ม
โมเว่นพิค
มาเวนพี
พัทยาจอมเทียนนะคะ มาถึงก็เช็คอินเสร็จแล้วรอห้องอยู่ เราจะเข้าไปเล่นห้องเด็กก่อนเล
ลิตเติ้ลบอสสวัสดีค่ะ
ย
อันนี้จะเป็น ในส่วนของห้องเด็กนะครับ ที่โมเว่นพิค
จากตัวอาคารนะคะ เดินออกมาก็จะเจอสไลเดอร์ก่อนเลย นี่สระลึก หนึ่งร้อยสามสิบ เซน สำหรับน้องๆที่ความสูงไม่ถึงนะ ก็ต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลด้วย สไลเดอร์น่าเล่นมากเลย อีกอันนึงนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นส่วนของสระเด็ก เดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนของสระเด็กนะคะ มีลูกบอลให้เล่นด้วย นี่ตรงนี้เป็น wet zone นะ เด็กๆน่าจะชอบนะเนี่ย แต่แดดร้อนมากเลยตอนนี้ ตรงหาดทรายนะคะ มีอุปกรณ์ของเล่นให้ยืมด้วย ค่ะ บ้านไหนไม่ได้พกมานะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เยอะมาก ลองยัง โอ้โห สนุกไหม
อ๋ออันนี้อีก
อ่ะ ขึ้นเลย
เฮ้ย ตกใจนึกว่ามาแบบเปล่าๆ โอ้ โอ้
ปีนเก่งแล้วนะเนี่ย
แล้วจะลงยังไง
ก็ถอยหลังลงนะครับไปลงช่องอื่นได้มันต้องสี่ช่องไง
สนุกไหม สไลด์ตะกี้สนุกไหม ชอบอันไหน ชอบอันใหญ่หรือชอบอุโมงค์
พัดเอาแมสออกมาก่อนเดี๋ยวเกี่ยว
ชอบอุโมงค์เหรอคะ มันเร็วไหม
แมสส่งให้ป๊าก่อน
ค่อยๆไปเดี๋ยวเที่ยวเดี๋ยว
ได้นั่งแบบเจ้ เอาขาไปข้างหน้า เอาลงไป
มีอ่างสองอ่างเลยห้อง Executive Suite นะคะ เราได้ เราได้อัปเกรดมานะ แล้วก็ห้องน้ำแยกกัน ไม่ใช่ นี่ห้องน้ำแยกกัน เป็นห้องน้ำ แล้วก็ห้ ห้องอาบน้ำนะคะ shower ด้วย นี่เป็นส่วนของห้องนอนนะคะ มีห้องนั่งเล่นกว้างมาก เด็กเดินไปเดินมากันวุ่นวาย มีวิวด้วย ในส่วนของชากาแฟนะคะ มีชาแคปซูล มีกาแฟแคปซูลให้ด้วยนะ ชากาแฟก็ครบถ้วน เด็ก เข้ามาถึงก็ดูเลยเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น welcome มีเค้กช็อกโกแลต มีมาการองน่ากินมากเลย และนี่ก็จะเป็นส่วนของโต๊ะทำงานนะคะ เผื่อใครจะย้ายที่ทำงาน แล้วก็ดูวิวจากห้องของเรา ในส่วนของห้อง Connect กันนะคะ ก็จะเล็กกว่าหน่อย แต่เตียงดูสบายมากเลยนะ เป็นเตียง two double bed ห้องน้ำก็ทะลุไปโน่นเลยน้ำขอได้นะคะ มีช็อกโกแลต น้ำผลไม้ แล้วก็ขนมเต็มเลย นี่มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะคะ มาเจอน้องฟ้าใสที่นี่ตอนนี้ปลดล็อกแล้วนะคะ
แต่น้ำร้อนก็มาไม่มา
สบายไหมแช่อ่าง ฟองเยอะมากเลย
หนาวมากเลย
เปิดน้ำอุ่นให้แล้วค่ะ รอก่อนนะ
โอ้ มันไม่บอกรอก่อน
อาหารเช้าที่ร้านนะคะ ก็จะน้อยกว่าข้างล่างนิดนึงนะ แต่ว่าก็จะมีในส่วนของ smoked salmon ด้ ย สลัดนะคะ ก็จะมี แฮมนะคะ ก็จะมีพวกติ่มซำ
ครับ
สนุกไหม
เฮ้ยมันมันนะ มันมันนะ
สนุกไหมครับ
สนุกไหมครับ
เยี่ยมเลย อาหารเช้านะคะ ทานที่ห้องอาหารทวิสนะ แล้วก็นี่มีข้าวด้วย มีสลัด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกไส้กรอกชีสธรรมดา ตอนเช้ามีชาเย็นให้ด้วยนะคะ อาหารก็มีเยอะพอสมควรนะคะ มี station เด็กด้วย ตรงนี้เป็นซุ้มอาหารสำหรับเด็กนะคะ ให้เด็กๆตักเองได้ ก็จะมีทั้ง ข้าวผัดนะ มีไก่ทอด เฟรนช์ฟราย แล้วก็ แพนเค้ก ตรงนี้ก็เป็นห้องฟิตเนสนะคะ ใช้คีย์การ์ดในการที่จะเข้ามาใช้บริการ มีอุปกรณ์ของเครื่องออกกำลังกายครบครันเลยนะ แถมออกกำลังกายไปก็ดูวิวไปด้วยดีมากเลย ติดกับฟิตเนสก็จะเป็นสปานะคะ ดูดีมากทีเดียว นี่ก็จะเป็นราคาค่าใช้บริการนะคะ ใครสนใจก็ ลองติดต่อมาที่นี่ได้
วันนี้เราก็จบที่โมเว่นพิคกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เซ็นทรัลโซไลซ่านะศรีราชา วันนี้เราก็ต้อง
ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
ใครมาที่นี่สนุกไหมลูก
เล่นอันนี้
ได้เดี๋ยวพี่ชัญญาไปนะคะ บาย บาย